หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับบิงบาย YouTube มาเล่นน้ำตกกันนะครับนี่บิงบายเราเจอผลไม้แล้ว
เย้
ปู่เก็บผลไม้มาให้หน่อย
หนูจะกินอะไร
เอากล้วยปูถึงแล้วกล้วยอ่ะ
ถึง
มีกล้วยด้วยเหรอโอ้ปู่หากล้วยให้เราได้กินแล้ว โอ้มันแน่นมากนั่นไงได้แล้วกล้วย มา โอ้โหกล้วยบิงเอาอะไร
อาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ปูหาก่อน
ปู่หาสตรอเบอรี่ก่อน
อ้าวนี่ไงสตรอเบอรี่
เจอแล้ว โอ้โหสตรอเบอรี่แบบมีเชือกมาด้วยได้แล้ว
ขานายเนี่ยจะเอามาล้างเพื่อน
ว่าไงครับ
ไปจะเอามาลองชิม
โหใบได้ผลไม้จริงเหรอ
ใช
จ่ริงเปล่าแล้วมันกินได้เหรอ
แม่กินได้จริงไหมแม่
กินได้
กินได้เหรอ
แต่มันเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวเหรอแม่
ไหนลองกินซิของจริงไหม มะม่วงหาวมะนาวโห ใบจะกินนะครับ ให้แม่กิฟชิมแม่กิฟชิมให้ดูหน่อย
เยอะมาก
อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องหรอกปู่
เป็นไงแม่กิฟ โอ้อร่อยจริงเหรอ
หวาน
หวานเปรี้ยว
หวานตา
ไปเอาไปก่อน
หวานตา
<laughs> ปูนั่งชิงช้าแล้ว ไปขึ้นไปนั่งกับปู่เปล่า ปู่แกว่งชิงช้าแล้ว
ต้นไม้แขว่งเลย
ต้นไม้โยกเลย
ต้นไม้แขว่งกล้วยเลยปู่
มาแล้ว
อ้าวปู่เก็บผลไม้มาให้เด็กๆกินกันเลย
ดูสิ ปู่เก็บอะไรมา หุยมีองุ่น
ผลไม้
มีเงาะ
ล้างก่อนนะลูก
ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำล้างน้ำล้าง
โอเค
เด็กๆปู่เก็บ
เฮ้ยปู่เอาอะไรมาอีกแล้ว
ปูนะ
ไข่มาให้
ฮะไข่นกเหรอ
ปู่เก็บไข่นกมาให้
ปูจะเอามาให้ฟักเหรอ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาต้มในบ่อน้ำพุร้อนเลย
ไข่นกกระทาของจริงปะเนี่ย
เอาใส่น้ำได้ไหมพ่อ
ไข่นกกระทาจุ่มน้ำเลยลูกน้ำอุ่นเดี๋ยวมันสุก
จุ่มน้ำเลยจุ่มน้ำ ให้ไข่ฟักสิหูพอจุ่มแล้วมันเป็นสีขาวออกมาเลยอ่ะ บิงลองสิ
แล้วเราก็จะเอามากินกัน
ไง
พ่อเราไปเล่นน้ำกัน
ไป
ไปหาปลากันจ้า
โอ้ใบว่ายน้ำเลยเหรอ ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ระวังนะระวังนะ
เอาชูชีพ
ชูชีพเหรอ
พ่อไปเอามาให้หน่อย
เราต้องใส่ชูชีพใช่ไหม
ใช่เราต้องใส่
มันจะได้ปลอดภัยใช่ไหม
มันจะได้ปลอดภัย
ตะโกนบอกแม่กิฟสิ
แม่ ไปเอาชูชีพให้หน่อยชูชีพให้หน่อยแม่ไปเอาชูชีพให้หน่อยชูชีพให้หน่
มาแล้วชูชีพอุ้ยเจอกุ้งนี่เดี๋ยวพ่อจับกุ้งให้ดู พ่อเจอกุ้ง โอ้โอ้โอ้
พ่อหนูกลัว
โอ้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 
พ่อหนูกลัว
กุ้งตัวดำมาก
ไปลูกกุ้งกัน
พ่อมา
โอ้ย
อุ้ยอะไร
จะกำแล้วเมื่อกี้
เล่นน้ำกันเราเป็นถุงมือพ่อ
เก่งมากพ่อ
เด็กๆเด็กๆพ่อจับกุ้งได้
กุ้งอะไรอ่ะ
อุ้ยกุ้งกุลาร้องไห้
กุ้งกุลาดำ
พ่อหนูกลัว
มันไม่มีน้ำก็ได้
พ่อหนูกลัว
บิงมั่งตาบิงมั่ง
เฮ้ย มันจะกระจีเฉยๆมันจะกระจีวิ่งมันจะกระจี
บายมั่ง
ใส่น้ำใส่น้ำ น่ารัก
มาเดี๋ยวพ่อจับอีก
บิงเย่บิงเอาไปเลี้ยงกัน นี่ใส่ทรายเพิ่มนิดนึง มันกำลังทำที่พักให้มัน
ที่พักเหรอ
บ้าน
ใช่ใช่
โอ้โหมาแล้วนะเนี่ยตอนนี้พ่อแบงค์ไปหาอุปกรณ์จับปลาได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวค่อยดูนะพ่อจะจับปลาตัวใหญ่เราจะได้ย่างกินกัน
โอ้โห
เอา ใส่นิดนึง
นิดเดียว
พ่อแบงค์ได้หรือยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วนี่จะ
ฮะ
มันพี่แบงค์
ใกล้จะได้แล้วเร็ว
ไหน
อุ้ม
ไปเร็วช่วยหน่อยนี่อึบอึบเร็วไป ไปตรงนี้ไปตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่อึบอึบปั๊บไม่ได้แล้วนี่ แม่กิฟมาดูนี่
ไหน เฮ้ยได้จริงๆด้วย
เย้พ่อเก่งมาก
นี่เมื่อกี้มันโอ๊ย ลุด
โอ้ยความอยากจะโชว์นะ
เอาใหม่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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ ได้อีกแล้วนึง
อันนี้ปลาช่อนยังเล็กอยู่พ่อ
ใช่
กินไม่อิ่มหรอกพ่อแบงค์ก็จับปลาได้พวกเรารอดแล้วเย้
เรามีข้าวกินเย็นนี้แล้วมากิฟ
มีทั้งปลาแล้วก็มีทั้งกุ้ง
ใช่นี่กุ้งตัวเล็กอันนี้เป็นที่เก็บปลามากิฟ
ใช่ที่เก็บปลา
นี่ ปลาไม่ตายด้วยเพราะว่าได้อยู่ในน้ำ
ใช่ได้อยู่ในน้ำที่เราเลี้ยงกุ้งอยู่ข้างในเราทำบ้านให้กุ้ง
ไหนดูสิ
ไปทำเตียงนอนแล้วก็พื้นนุ่มๆแล้วก็ทำผ้าห่มให้มัน
ใช่ กุ้งเหรอนี่
นี่ตัวนี้
นี่นกบิงจับกุ้งได้หนึ่งตัวของจริงนะครับตัวเป็นๆเลยนะครับเราปล่อยดีไหม
จับมันมาก
กุ้งเขาจะได้ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ปล่อย
มาค่อยๆปล่อยกันบิงปล่อยตรงนี้
พ่อแล้วหนูจะปล่อยยังไง
บิงปล่อยตรงตื้นๆกุ้งเขาชอบอยู่น้ำตื้น
นี่พ่อตรงนี้ตรงบิง
นี่ตรงนี้โอเค
มันจะอยู่ในมือบิง
มันรักบิงแล้วเหรอ
รักบิงเหรอ
อุ้ยออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายนะเจ้ากุ้ง
ตอนนี้นะครับเราปล่อยกุ้งเสร็จแล้วเราจะมาปล่อยปลากันต่อ
โอเคให้หนูเป็นคนปล่อยปลา
โอ้ ใครปล่อย
บิงเชิญจับ
ช่วยกันจับปล่อยตรงน้ำลึกใช่ปล่อยปลาต้องปล่อยน้ำลึกไหนพ่อแบงค์ขอให้เพื่อนๆดูให้เห็นปลาก่อนโอ้ปลาตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ลึกๆ ใช่
โอ้หรือว่าเราจะเก็บไว้กินดี
ปล่อยได้ไหม
ปล่อยดีกว่าเนาะสงสารเขา
ปล่อย สาร
อ่ะปล่อย ค่อยๆดันตูดเขาออกมาบิง ดันออกมา
ช่วยกันดัน
ออกยังออกยัง
ออกมาออกมา
ออกยังออกไปแล้
แล้วเหรอ
วใช่ เราได้ปล่อยกุ้งปล่อยปลาเสร็จแล้ว
เอานี้ไปเถอะ
ต่อไปเรามาเล่นของเล่นกันดีไหมวันนี้ไม่กิฟซื้อของเล่นเอาไว้สำหรับเล่นในน้ำด้วยนะพ่อแบงค์ยังไม่รู้ว่าเป็นของเล่นชิ้นไหนเรามาดูกันไหม
มาดู
ไม่กิฟ
แม่กิ๊บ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 ของเล่นหน่อยใช่
ขอของเล่นหน่อย มาแล้วจ้าของเล่น
ที่เล่นในน้ำได้
ไหนดูซิ
นี่เลยรถ
เฮ้ยไม่กิฟ
สะเทินน้ำสะเทินบก
มันวิ่งได้เฉพาะบนบกไม่ใช่หรอคันนี้
วิ่งในน้ำได้ด้วยอะไปลอง
จริงเหรอ
ไปปล่อยในน้ำ
ไหนดูซิดูซิ
ปล่อยในน้ำเหรอมันจะวิ่งได้ไหมอ่ะ
มันจะเสียหรือเปล่า
หนูกลัวมันจะเสีย
ใช่ถ้าของเล่นชิ้นนี้เสียน้องไบร์ทเสียใจเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันลอย
มันลอยได้
มันลอย
โอ้ยโอ้ยมันหมุนไหนลองซิลองซิ
ไปตรงนั้นตรงนี้ไป
มา หูล้อหมุนแบบนี้เลยอ่ะ หูมันเป็นเหมือนเรือเลยนะ อ๋อแม่กิ๊ฟเป็นคนบังคับเหรอ
ใช่แม่ใช้สมองบังคับ
อุ้ย
ไม่ใช่แต่นี้รีโมท
มีรีโมทอ๋อเดี๋ยวเราจะให้อยู่บนบกแล้วแล่นลงน้ำดีกว่า
โหพ่อพังไหมล่ะ
ดูซิว่ามันจะได้ไหม
นี่ตรงนี้แม่
โอเคครับตอนนี้รถเราจะลงน้ำแล้วแม่กิฟเริ่มได้
ได้
อุ้ยลงน้ำแล้ว
นี่ไงตรงน้ำแล้ว
ไป ไป ไป
ไป
ไปโอ้โห
สู้
ไปดู
เราต้องสู้
ขับรถผ่านกล้องไป โอ้
พอแล้วผ่าน
โหจะขับขึ้นบกแล้วจะขึ้นบกได้ไหมโอ้ไต่ไต่ไต่หินไต่หิน โอเคโอ้ยโอ้ยไต่ไต่โอ้
สวัสดีคลิปนี้ช่างเรียนไว้ยูทูบขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บิงไว้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะน้องบิง